คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเรามาดูกันค่ะแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดเดือนธันวานะคะสูตรวัดดวงค่ะวัดดวงสามนอยเลยนะคะวันนี้ไม่มีสูตรสองนะคะเพื่อนๆมีสูตรหนึ่งแล้วก็วัดดวงไปเลยนะคะ เรามาดูผลฮานอยกันก่อนเมื่อวานวันที่ยี่สิบเจ็ด ที่ต้องบอกไปในสูตรหนึ่งว่าเราเข้ารูดสองก็คือเก้าสองเราก็ยังเข้าหนึ่งเจ็ดตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ ตัวกลับค่ะหนึ่งเจ็ดตัวกลับแต่ต้องลืมเขียนให้เพื่อนๆนะคะในตารางฮานอยสูตรหนึ่งมีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆแล้วก็เรามาดูสูตรสองกันค่ะ สูตรสอง เราก็เข้าศูนย์เจ็ดตัวกลับนะคะ เจ็ดศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งแล้วก็เข้าตัวกลับนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่วิ่งเลขศูนย์ รูดเลขสี่วิ่งเลขศูนย์เราก็จะเข้าศูนย์ศูนย์นะคะเพื่อนๆ เจ็ดศูนย์หกศูนย์แล้วก็เข้าค่ะ รูดเลขสี่เราก็จะเข้าหนึ่งสี่นะคะเพื่อนๆเราปังมากเลยค่ะแต่วันนี้เหลือสองสูตรนะคะสูตรหนึ่งกับสูตรวัดดวงค่ะ วัดดวง เน้นๆไปเลยนะคะแล้วเรามาดูสูตรวัดดวงเมื่อวานค่ะ เมื่อวานไม่เข้านะคะหลุดค่ะเพื่อนๆวันนี้ต้องก็เลยเหลือแค่สองสูตรนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ แนวทางฮานอยสูตรวัดดวงรวมสามนอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เลยค่ะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะเพื่อนๆจะมีเลขเจ็ดนะคะกับเลขสี่ค่ะเพื่อนๆ มีเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสี่ค่ะ เจ็ดหกนะคะแล้วก็เจ็ดเก้าค่ะ เลขสี่ก็จะมี สี่สอง สี่ห้า สี่แปดตัวสุดท้ายก็คือสี่เก้านะคะเพื่อนๆส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันหนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งแปดนะคะ หนึ่งเก้าค่ะ หกสาม นะคะ ฮานอยสูตรวัดดวงรวมทั้งสามนอยเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะ ให้วิ่งเลขเจ็ดค่ะ รูดเลขสี่นะคะ เน้นๆไปเลยนะคะ ที่สำคัญต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะเพื่อนๆว่าอย่าลืม ตัวกลับนะคะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแนวทางในการเลือกซื้อหวยฮานอยวันนี้นะคะ ถ้าชอบเลขสูตรวัดดวง เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอไปหาเลือกซื้อหวยฮานอยได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้องขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีนะคะ